เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้มันหมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่นครับสั่น
ที่กำลังลุ้นใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ทายใหม่นี่ทายใหม่
เฮ้ยตอนดูตรงไหนเป็นลิงก์อะไรวะ
ดูฮะ ลิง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 พลังหนึ่งพันหนึ่ง
ลิงสายสตาร์แน่นอน
อุ้ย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 
ลิงก์
ลิงโอลิงเนี่ยสองใบครับ
อุ้ย ว้าวอีกแล้วครับ
เฮ้ยอีกแล้ว
โอ้ลิงสองใบเลยครับนานนี้
คู่ใช่ไหม
ลิงก์แม่งจัดเต็มเลย
คือตอนเนี้ยกูขาดกำไรเหลือเกิน
อันนี้ที่เป็น R
ปล่อย
ไม่ใช่ S P
เอสพีอีกตัวอยู่ในนี้แล้วเอสพี
อ่า เราจะโชว์ฟอยล์ทั้งหมดที่ได้ในตอนนี้นะ
พี่ไม่รู้พี่เก็บก่อนละเดี๋ยวจังหวะเนี่ย
แล้วบัตเตอร์เบดทำไมพลังมันเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้ของ
รอยัน
ครับพี่
รอยัลนะฮะได้เท่านี้
ทำไมบัตเตอร์เบดราคาทำไมพลังมันเยอะ
เกรดสามไง
ของโกได้เท่านี้ฮะ
ไหนมันจะเบส
เนี่ยครับ
มันจะเบสลิงไง
ก็ได้คู่นึงก็ดีใจอยู่เนาะ
บัตเตอร์บัตเตอร์โจ๊กเกอร์ไม่ใช่บัตเตอร์เบส
มาเตอร์เจอเกอร์
เอฟเฟกต์ดีไหมครับเนี่ย
อันนี้ของ
ดี
โคตรเกรียนอะ
คาเง
อันนี้ฮะ
ลีเจียนมัน
ก็
ได้
บังคับให้เลือกลี
ได้ลิเจียน
อันนี้
เจียนเลย
มาสองคู่
ก็ได้ดีเจมาสองคู่แล้วก็
บังคับให้เลยครับ
เลิกลีเจียน
คัน วินเต็ดบอลฮะ
เลือกลีเจียนเลยเหรอครับ
คือเด้งเกตสอง
ส่วนนี้
ลิง
เด้งเกตสามไปเด้งเกตสองวะโดม
ลิงนะฮะ
อืม
มันเด้งเกตสามมันเด้งเกตสองวะ
ไม่ได้คู่ไอ้นี่เว้ย
เหมือนจะเด้งเกรด
มาเตอร์
แต่ได้นี่
สองเอ้ยเกรดสอง
เกตสอง
เอสพีเอ เอส พี เอส พี เอาเอสพี
เอสพีอยู่นี่
แล้วไอตัวนี้แหละครับ
เอสพีเก็บไปแล้วโอ้โหแม่ง
อยู่ในนี้เอาไปดิเอาไปดูเอาไปดู
เอามาเอาออกมา
อันเฟด
อันเฟดเฮียสักอย่าง
เอาออกมาให้หมดเลยฟอยฟอยอ่ะ
อันเฟดอะไรวะโดมไอเดเนี่ย
ฮะ อันเฟดอันดับที่สิบสี่อะไรสักอย่างนั่นแหละ
อัพเฟสแซงทูรี่ แอนเฟสแซงทูรี่โมนาค
อ่าอันนี้ เอสพี
เอฟเฟกต์ใช้อะไรรู้ยังครับ
ขั้นเทพนะครับ
รู้แล้ว
มี
กล้องอาจจะกลับไปมากลับไปมาขั้นเทพ
มีเรียกาครบห้าใบคีบอกหนึ่งมั้ง
อ่าอันนี้ก็เราจะแยกกันเพราะเราแยกกันหารนะฮะ
อันเฟดเอ็กซิส
อืมเดี๋ยว
อันเฟดเอ็ก
อันเนี้ยคู่มันอยู่ในไทออลเด็กนะฮะ
ส่วนโกซาลินของนายใช้เอฟเฟกต์อะไรอ่ะตัวเนี้ย
มัน เพราะฉะนั้นจึงทำอะไรไม่ได้
ยังทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
<laughs> เออดีใจด้วยปูรวยนายมีคู่แล้วนะเกียรติสองนายอยู่ที่นายไม่ใช่หรอ
ปูรวยคือใครอ่ะ
ปุริมนะปุริม
ปูริมเขาเรียกกันไหนเป็นของปูริม